มือถือเล่นเกมสเปคแรงเล่นลื่นราคาดิ่ง ตัวนี้ก็คือ POCO X7 Pro ถ้าคุณกำลังจะตัดสินใจเลือก Poco M8 Pro 5G คุณดูรุ่นนี้ก่อนนะ ราคาที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะหมื่นกว่านะทุกคน คุณดูราคาตอนนี้เห็นไหม เหลือ 8,000นะแล้วก็ตอนนี้นะครับจะมีอยู่ 2 สี สีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะ สีเขียวเนี่ยตอนนี้จะเหลืออยู่ 86 เครื่อง แล้วก็สีเหลืองนะครับ สีดำเหลืองที่สวยๆนี่นะ เหลือ 4 เครื่อง ถ้าใครสนใจเนี่ยบอกได้เลยว่าให้รีบตัดสินใจนะ ของเนี่ยมีไม่เยอะสำหรับความจุเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกอยู่ 2 รุ่น มีแรม 12 กิก รอม 256 กิก แรม 12 กิก รอม 512 กิก ราคาต่างกันก็ประมาณสัก 1,000 นะ ถ้าใครมีงบผมแนะนำให้จัดรุ่นรอม 512 กิกนะ ความจุเยอะ อันเนี้ยคือคุ้มเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคานี้เป็นราคาช่วงโปรโมชั่น คือต้องเก็บคูปองส่วนลดนะ ถึงจะได้ราคานี้ ตอนนี้จะได้ส่วนลดของร้านค้านะครับ 294 แล้วก็ใช้คูปองส่วนลด 15% ลดไปประมาณ 1,400 สำหรับลิงก์สินค้าแล้วก็ลิงก์คูปองส่วนลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ให้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะ ก่อนอื่นผมจะไล่ซีรีส์ให้ฟังก่อน เขาจะมีอยู่ 4 ซีรีส์ มีรุ่น C มี M มี X มี F รุ่น C นี่คือประหยัดประหยัดมากใน rate ราคาพันกว่า 2,000 กว่า อันนี้คือรุ่น C นะอย่างปัจจุบันก็ C75 C85 ประมาณนี้ รุ่น M เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบว่าคุ้มค่าราคาต่ำกว่าหมื่น ตอนนี้ก็จะมี M8 5G M8 Pro 5G อันนี้คือซีรีส์ M นะ แล้วก็ในส่วนของซีรีส์ X นะครับ เรียกว่าประหยัดด้วยแรงด้วยซีรีส์ X เนี่ยจะแรงกว่าซีรีส์ M นะครับ นี่รุ่นที่ผมแนะนำเนี่ยเป็นซีรีส์ X แล้วก็ซีรีส์ F เนี่ยบอกได้เลยว่าแรงสุดแรงคุ้มค่า อันเนี้ยคือซีรีส์ F ในส่วนของรุ่น X7 Pro กับรุ่น M8 Pro 5G เนี่ย ถ้าเทียบคะแนน AnTuTu นะ M8 Pro 5G เนี่ยคะแนน AnTuTu จะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านสำหรับ X7 Pro เนี่ยคะแนน AnTuTu ล้าน6 1 ล้านกับล้าน6อ่ะ ต่างกัน 60% แล้วนะ อันนี้คือคะแนนโดยรวมนะครับ คราวนี้คะแนนของ GPU นะครับ M8 Pro 5G เนี่ยคะแนนของ GPU จะอยู่ใน rate 190,000โอ้190,000ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ แต่คะแนน GPU ของ X7 Pro เนี่ยประมาณ 580,000คุณลองนึกนะ 190,000 580,000ต่างกันนี่คือ 200%แล้วนะ คือถ้าคุณเห็นที่ผมรีวิว M8 Pro 5G เนี่ยว่าเล่นเกมลื่นขนาดไหนนะ ตัว X7 Pro เนี่ยลื่นกว่ามาก เรียกว่าปรับสุดแล้ว frame rate นิ่งๆอ่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหามือถือเล่นเกมราคาแบบว่าคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายนะ คุณดูตัวนี้ไว้เลยนะ POCO X7 Pro นะครับ ในส่วนของลิงก์สินค้าแล้วก็ลิงก์คูปองส่วนลดเนี่ย เดี๋ยวผมจะโพสต์ปักหมุดไว้ให้ สามารถกดดูได้นะครับ เน้นย้ำอีกทีนะ ราคาที่ผมบอกเนี่ยเป็นราคาช่วงเทศกาลนะครับ อย่างที่ผมถ่ายคลิปวันนี้วันที่ 2 เดือน 2 นะ โค้ดหรือว่าคูปองส่วนลดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คือถ้าคุณไม่รีบร้อนนะคุณอาจจะไปรอ 3 เดือน 3 คือช่วงเนี้ยถูกสุดแล้ว สมมุติว่าถ้าเราพลาดวันที่ 2 เดือน 2 ไป จะมีช่วงไหนอีกไหมใช่ไหมก็จะมีวันที่ 15 เทศกาลกลางเดือนนะครับ วันที่ 25 เทศกาล Payday ช่วงสิ้นเดือนนะ มีอีกเทศกาลแบบปลายเดือนนะมีอีก แต่คูปองส่วนลดเนี่ยอาจจะลดไม่เท่ากับเทศกาลวันคู่นะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจมีงบกำลังมองอยู่ อยากจัดแนะนำให้รีบจัดนะครับ และนี่ก็คือเครื่องเด่นราคาดิ่ง POCO X7 Pro